นำเสนอเมนูจากผักชยาวันนี้ค่ะ ผักชยาอ่อนๆที่วันนั้นเราเก็บมาแล้วก็ตกแต่งกิ่งไว้นะคะฝนตกวันนี้มันก็แตกกิ่งอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะล้างให้สะอาดนะอย่าให้มียางเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลยเราไม่ต้องเด็ดใบทิ้งไม่ต้องปอกอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเราจะ ไปต้มลวกแบบต้มแบบลวกค่ะไม่นานแบบจิ้มน้ำพริกนะเราตั้งน้ำเดือดค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วน้ำนี้เราก็ใส่เกลือไปไม่มากพอเล็กน้อยค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาผักชยาที่เรา ล้างสะอาดใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป นะ อาจจะมีเงาเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีเงาเล็กน้อย ไม่เป็นไร เราก็ลวกค่ะ ลวกแบบ ไม่เร็วมากนะคะ เนี่ยลวก มันสุกไม่ยากค่ะผักชยาเนี่ยตอนนี้เราเปิดน้ำเดือดนะ เนี่ยเราลวก นี่ เริ่มร้อนทั่วแล้ว นะคะ เริ่มร้อนทั่วแล้ว ลวกค่ะ นี่ค่ะ ลวก โอเคเลย ตั้งไว้สักเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเอาน้ำเย็นค่ะมาเอาน้ำเย็น น้ำเย็นใส่กะละมังไว้นะคะ เราก็ได้แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟนะคะ แล้วเราก็เอาผักชยาที่เราลวกเนี่ย ใส่ลงไปในน้ำเย็นค่ะ อันนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนะ ใส่ในน้ำเย็น จะมีเงาไฟเล็กน้อยนะ แต่อยากจะแชร์ให้ดูว่าเราลวกผักชยาเมนูง่ายๆนะ เมนูง่ายๆ เนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวมาวางตรงนี้แล้วกันนะ เมนูง่ายๆ ใส่ในน้ำเย็น แล้วเดี๋ยวเราก็มาคีบ เนี่ยค่ะ ใส่ไปในจาน เนี่ย ในจาน ลวก เรียบร้อยแล้ว เพื่อไปทานกับน้ำพริกค่ะ เพื่อทานกับน้ำพริก นี่ เดี๋ยวยายจะมาชิมให้ดู ตอนนี้ไม่ได้จิ้มน้ำพริกนะ ชิมเปล่าๆ หวานมากเลย หวานมากๆ มาลวกจิ้มน้ำพริกกันนะคะ น้ำพริกอะไรก็อร่อย หวาน ไปเนี่ย อย่างเงี้ยเอาไปต้มจืดก็ได้ค่ะ เนี่ย หรือเด็กที่เริ่มมีฟันแล้วไปให้ไปกินเนี่ยค่ะ หวานมีประโยชน์ค่ะ ดีมากๆเลย มาทำกันนะคะ อีกเมนูหนึ่งของผักชยา คะน้าเม็กซิโกหรือใบชูรสค่ะ นี่ค่ะ หวานจิ้มน้ำพริก อะไรก็ได้ เดี๋ยวยายชิมอีกยอดหนึ่ง อร่อยค่ะ จิ้มน้ำพริกยิ่งอร่อยมากที่สุดเลยค่ะ ทำกันนะคะ เมนูง่ายๆ ลวกจิ้มน้ำพริกไม่มีอะไรเนี่ยค่ะ ปลอดสารพิษแน่นอน แต่ต้องทานสุกนะคะ ทานดิบไม่ได้ค่ะ อร่อยค่ะ แชร์กันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ